สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ลาวพัฒนามาดามค่ะ วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ วิ่งรูด 4 กับ 5 ค่ะ จับคู่ 47 57 48 58 49 59 เบิ้ล 44 55 ค่ะ สามตัว 475 489 445 554 ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ลาวพัฒนามาดามค่ะ มาดามเพิ่นก็เข้ามาทุกงวดอยู่เด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ที่เข้ามาติดตามจินตนา Channel แล้วจะเห็นเลขของมาดามค่ะ ขอบคุณมาดามหลายๆ ค่ะ ที่ให้ตัวเลขเข้ามาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งทุกๆ งวดเนาะค่ะ จันทร์พุธศุกร์จะต้องเจอกันกับมาดามค่ะ ใจดีหลายค่ะ ก็รอให้เพิ่นลงช่องเพิ่นก่อนเนาะค่ะ ช่องมาดามคำนวณค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นก็มีช่องของเพิ่นแล้วก็คำนวณเองค่ะ เก่งๆ ค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ มาดาม ที่มีน้ำจิตน้ำใจให้เลขมาลงประจำทั้งลาวทั้งไทยค่ะ คุณผู้ชม ไทยกับเขา ลาวกับเขาค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้ก่อนเด้อค่ะ จินตนาจะให้เบิ่งย้อนหลังค่ะ ย้อนหลังที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็ที่ผ่านมานะคะ เลขมาดามเพิ่นให้มาเนี่ยค่ะ มาดามคำนวณ เพิ่นให้มา คือเข้าเทิงเลขหลักค่ะ เลขหลัก เลขวิ่งรูดเพิ่นค่ะ 1 กับเข้าที่ 1 ค่ะ 13 เข้ามื้อนั้นเต็มๆ เลยค่ะ วันที่ 5 เนาะค่ะ วันที่ 7 วันที่ 7 นี่ไม่เข้าค่ะ คุณผู้ชม วันที่ 7 ไม่เข้า วันที่ เดี๋ยวนะคะ วันที่ 9 ก็เข้าค่ะคุณผู้ชม เข้าที่ 1 ค่ะ เพราะว่าออก 251 นะคะ 8251 วันที่ 12 ก็เข้าค่ะคุณผู้ชม เข้าที่เลขรูด วิ่งรูดแล้วก็ <coughs> ตัวหลักนะคะ ทั้ง 7 ทั้ง 1 เลยค่ะ ว่า <coughs> เฉียดนิดเดียวเนาะค่ะ ว่ามันสิเป็น 72 ก็เป็น 73 เนาะค่ะ จับคู่เฉียดนิดเดียวเอง เกือบบนเกือบล่างเลยค่ะคุณผู้ชม อันนี้ประวัติเพิ่นเข้ามาตลอดเด้อค่ะ เนี่ยวันที่ 14 วันแห่งความรักเนี่ยค่ะ กุมภาพันธ์นะ เข้าค่ะ ทั้งตัววิ่งรูดแล้วก็ตัวตรงๆ เลยค่ะ 72 ค่ะ 72 เลยค่ะคุณผู้ชม อันนี้คือประวัติของมาดามค่ะ ของแท้ของจริงเข้ามาตลอดเลยค่ะ แล้วก็วันที่ 16 กุมภาพันธ์ เข้าไปอีกค่ะคุณผู้ชม 93 90 เข้าไปเต็มๆ เลยค่ะ 3 ก็เข้าค่ะ วิ่งรูด ตัววิ่งรูดค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ประวัติเพิ่นบ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็วันที่ 19 ก็เข้าเหมือนเดิมค่ะ เข้าตัวหลักค่ะ เข้าตัวเด่นเนาะค่ะคุณผู้ชม ตัวเด่นตัววิ่งรูดเพิ่นค่ะ ขอบคุณมาดามหลายๆ เด้อค่ะ เอาตัวเลขให้เบิ่งให้พี่ให้น้อง พาพี่น้องได้ติดตามเบิ่งในช่องจินตนา Channel ขอขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ บุญคุณนี้ตอบแทนบ่เบิดค่ะ เฮ็ดจั่งใดก็ตอบแทนบ่เบิดเนาะค่ะคุณผู้ชม วันนั้นจินตนาบอกว่าลาวพัฒนาของมาดามเข้าแต่ 0 นะคะ ไม่เข้าตัวจับคู่ว่างั้น เข้าไปตัวที่เป็นสามตัวโต๊ดค่ะ เข้าตัวกลับกัน จินตนาเว้าผิดค่ะมื้อนั้น ขออภัยหลายๆ ค่ะ รีบฟ้าวลบคลิปออกไปค่ะคุณผู้ชม ก็เลยบันทึกใหม่ค่ะมื้อนั้น คุณผู้ชมคือจะเห็นอยู่เนาะค่ะ คือจะว่าจินตนาเบิ่งจั่งใด <laughs> คงจะงงในตัวเลขเนาะค่ะคุณผู้ชม เลขมันหลายหลายก็งงมึนงงค่ะ แต่ทีนี้ก็เข้าอยู่นะคะ เข้าทั้งตัววิ่งรูดแล้วก็ตัวจับคู่ แล้วก็แถมยังเข้าตัวเกือบสามตัวแตกเนาะค่ะ จินตนาดีใจแฮงค่ะ ตื่นเต้นค่ะคุณผู้ชม ตื่นเต้นอยากลงอีกประมาณนี้ค่ะ อยากให้พี่น้องเห็นเนาะค่ะ ตัวเลขที่มันเข้าค่ะ ก็เลยเป็นเบลอๆ แน่ ด้วยการพักผ่อนบ่เพียงพอค่ะคุณผู้ชมเนาะ มีหลายอันหลายอย่างค่ะ แล้วก็เมื่อวันที่ 23 ค่ะ 23 ไม่เข้าค่ะคุณผู้ชม เพราะว่า 3772 ก็ออกตัวเดิมนะคะ 7272 อยู่วันยังค่ำเลย มันมายังไง หวยลาวพัฒนา บ่มีอหย่างที่แน่นอนเด้อค่ะคุณผู้ชม อะไรที่ไม่แน่นอน นั่นคือสิ่งที่แน่นอนที่สุดค่ะ มีเข้ามีหลุดนะคะคุณผู้ชม ค่ะ เลขตัววันที่ 26 กุมภาพันธ์ วันนี้วันจันทร์ค่ะคุณผู้ชม ที่เข้ามาชมช่องจินตนา Channel แล้วกดติดตามไว้เด้อค่ะคุณผู้ชม เลขมาดามนี่เข้ามาตลอดเลย เว้นงวดเดียวก็เข้าก็เข้า เลขน้อยคู่มากค่ะคุณผู้ชม น้อยที่สุดค่ะ ถ้าไม่นับตัวเบิ้ลนะคะ ถ้าไม่นับตัวเบิ้ลมีแค่หกคู่ไปกลับ ก็ 12 ตัว 12 คู่เท่านั้นเองค่ะ แล้วก็เข้าด้วยค่ะคุณผู้ชม ถือว่าแม่นคักอยู่ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เลยค่ะมาดาม ขอบคุณจนไม่รู้จะขอบคุณยังไงค่ะ ที่นำตัวเลขที่ดีๆ ที่น่าติดตามติดใจค่ะคุณผู้ชม คือไม่ต้องลงทุนเยอะก็ใช่จังซี้นะคะคุณผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะ จินตนาจะเอาลงแล้วค่ะ หวั่นว่าถ้าเราโชว์มากเกินไปเนาะค่ะ กลัวผิดกฎของ YouTube ค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็พยายามทั้งคิดหลายๆ อย่างค่ะ ด้วยประสบการณ์ยังไม่เคยมี หาประสบการณ์ไปด้วย ทำงานไปด้วยค่ะคุณผู้ชม ผิดพลาดประการใดขออภัยเด้อค่ะคุณผู้ชม คือเมื่อคืนเปิดพัดลมค่ะ เปิดพัดลมไว้ด้านหลัง เอาแค่เย็น แต่มันเป็นพัดลมไอน้ำเสียงดังค่ะคุณผู้ชม แล้วอัดคลิปเสร็จก็ไม่ได้ดูตัวเองค่ะ ก็คิดว่าอ่ะเสร็จแล้วล่ะรีบลง ก็บ่ได้ฟังเสียงเจ้าของค่ะ ก็เลยมีคุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาว่าเสียงดัง พัดลมดัง เสียงลมแรงมาก เสียงคนเบา โอ้ ขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ ขออภัยมากๆ ค่ะ ขอโทษหลายๆ เพราะว่าด้วยที่ว่าเรารีบร้อนด้วย ดูเวลาด้วย และอยากพักผ่อนด้วยค่ะคุณผู้ชม เครียดอยู่นะคะ เพราะว่าเราอยากได้เลขที่ดีๆ แม่นๆ มาให้คุณผู้ชมดูค่ะ ถามว่าค่อยเป็นค่อยไปไหม จินตนาก็ค่อยเป็นค่อยไปอยู่ค่ะ แต่นะคะ ด้วยที่ว่ามันค่อยเป็นค่อยไปไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเนาะ เราอยากสำเร็จค่ะคุณผู้ชม เราอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นตัวเลขที่ดีๆ แม่นๆ แล้วก็ไม่ต้องลงทุนเยอะอย่างเงี้ยค่ะ อย่างรัฐบาลไทยอย่างเงี้ยค่ะ จินตนาก็อยากให้คุณผู้ชมได้ตัวเลขที่แม่นๆ เหมือนเดิม ก่อนที่จินตนาจะทำคลิปนะคะ ก่อนหน้านั้นน่ะ แกส่งมาให้นะ อาจารย์ส่งมาให้สองตัว สองคู่เท่านั้นค่ะ ทุกงวดเลยค่ะ จนทำให้เราอยากทำ YouTube อยากเอาเลขดังๆ ดีๆ แม่นๆ มาลงค่ะ พอเอามาลงคลิปปุ๊บ แกก็บอกอยู่หรอกว่าระวัง 9 เพราะว่า 6 กับ 9 มันตัวเดียวกัน เป็นเลขขันน้ำมนต์ แกบอกนะคะ จินตนาก็เสียดายค่ะที่พูดถึงค่ะ เพราะว่างวดนี้แกไม่ส่งให้เลย เพราะว่าแกก็มีช่องของแกเหมือนกันค่ะ แล้วก็มันก็เข้าจริงๆ ค่ะ 59 ค่ะ แกให้มา 56 แกบอกระวัง 6 กลับหัว แกก็กันให้ค่ะ แต่จินตนาก็พลาดเองค่ะคุณผู้ชม อธิบายให้คุณผู้ชมไม่เข้าใจเองนะคะ ค่ะ ขออภัยมากๆ ค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชมก็จะคงพลิกแพลงเองได้เนาะ เพราะว่าตัวเลขอะ ตัวเลขที่เป็นเลข 9 กับ 6 ตัวเดียวกัน เลข 3 เลข 8 ตัวเดียวกัน เลข 1 กับเลข 7 ตัวเดียวกัน อะไรประมาณนี้ค่ะ คุณผู้ชมอาจจะเก่งกว่าจินตนาอีกด้วยซ้ำนะคะ ก็เลยอยากเอามาลงให้คุณผู้ชมดูอีกค่ะ เป็นขันน้ำมนต์นะคะคุณผู้ชม เป็นเลขน้ำมนต์ก็ถือว่าแม่นพอสมควรค่ะ ก็อยากได้แบบนั้นมาให้คุณผู้ชม แต่ว่าก็สุดวิสัยนะคะ จะทำไงได้ในเมื่อเขาไม่ให้มา แล้วก็ท่านไม่ให้มาค่ะ ขออภัย เราก็จำเป็นละค่ะคุณผู้ชมเนาะ ก็หาใหม่ แล้วเลขที่บอกว่าจะลงเลขเชือกผูกคอก็เหมือนกันแบบหลอกคุณผู้ชม อย่าไม่ได้หลอกนะคะ ก็คือการไปมาตรงที่ตรงนั้นน่ะ จินตนาตัวคนเดียวค่ะคุณผู้ชม บ้านเขาก็อยู่ในที่นาในที่ลึกด้วย แล้วก็ ด้วยเรามีรถคันเล็กด้วยไม่มีเพื่อนไปค่ะ เราก็อยากไปแล้วก็เราก็มากลัวค่ะคุณผู้ชม ไม่กล้าเสี่ยงหลายๆประการค่ะ กลัวที่ว่าเอาเชือกขึ้นรถมาแล้วนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะก็เลยกลัว แล้วก็มีท่านอาจารย์ท่านไหนนะคะที่ฟังอยู่ ติดต่อมาได้ค่ะถ้าอยากได้เชือกนี้ไปทำค่ะด้วยความเชื่อนะคะคุณผู้ชมที่พูดถึงเนี่ยค่ะส่วนผู้ที่ไม่เชื่อ ก็จะบอกว่างมงายนะคะ ก็ไม่ได้แบบแนะนำให้งมงายนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าด้วยการที่ว่าเราเห็นมาเยอะๆแล้วเราเชื่อ เราก็คิดว่ามันใช่อย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้คุณผู้ชม ได้ตัวเลขที่มันแม่นๆออกมาจากตรงนั้นนะคะ เพราะว่าถ้าคนไม่เชื่อก็จะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับจังหวะเลขที่จะเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็นานาจิตตังนะคะคุณผู้ชมจินตนาก็ไม่อยากจะพูดเพราะว่า ความคิดของคนเรานะคะห้ามไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม ก็คิดใครคิดเราก็แล้วกันเพราะว่า ส่วนจินตนาก็อยากให้ถูกใจทุกคนค่ะคุณผู้ชมก็เลยอยากได้เชือกนั้นมาค่ะแต่จำเป็นค่ะคุณผู้ชมไม่มีใครพาไป เอาเชือกนั้นไปให้พระอาจารย์ค่ะ จินตนาก็เลยกลายเป็นเหมือนกับหลอกคุณผู้ชมขอโทษมากๆนะคะขออภัยมากๆเลยค่ะขอกราบขออภัย ในสิ่งที่พูดไปแล้วแล้วทำไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม ค่ะหวังว่าโอกาสหน้าค่ะไม่ได้ไม่ทันงวดนี้งวดหน้ายังไงจินตนาจะพยายามให้ถึงที่สุดค่ะ คนเราพยายามสิ่งไหนมันก็จะสำเร็จสิ่งนั้นถูกต้องไหมคะค่ะ ถ้างั้น วันนี้ขออวยพรให้คุณผู้ชมค่ะไม่ต้องไปซีเรียสตรงนั้นนะคะ จินตนาก็ร่ายไปซะจนยาวเลยค่ะคุณผู้ชมจะเบื่อฟังค่ะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่ ดูลาวพัฒนาของมาดามวันนี้ค่ะขอให้สำเร็จขอให้ถูก ลาวพัฒนา ตัวตรงๆค่ะคุณผู้ชม เลขลาวพัฒนาของมาดามเข้ามาแม่นๆหลายๆงวดหลุดแค่งวดเดียวงวดที่ผ่านมาเท่านั้นเองค่ะก็ตามต่อนะคะคุณผู้ชมกดติดตามช่องจินตนา Channel ด้วยค่ะขอขอบพระคุณมากๆค่ะคุณผู้ชมที่มีน้ำใจที่ดีงามที่มีน้ำใจที่ประเสริฐ ค่ะ กดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้จินตนาซึ่งเป็นช่องที่มาใหม่ ค่ะพัฒนาตัวเองด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็ จะพัฒนาขึ้นตามคำแนะนำคำคอมเมนต์ของคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมกราบขอบพระคุณผู้มีพระคุณกับจินตนาทุกๆท่านนะคะ คงไม่ได้ต้องเอ่ยถึงที่มีพระคุณค่ะอยู่ในใจจินตนาตลอดเวลา จะทำคลิปขึ้นมาทีไรก็นึกถึง ท่านแรกคือใครท่านที่สองคือใครท่านที่สามคือใครท่านที่สี่คือใครแล้วท่านที่ห้าก็คือคุณผู้ชมทุกๆคนค่ะที่ให้กำลังใจจินตนามาตลอดดูยอดติดตามขึ้นทุกวัน ค่ะ จินตนาขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เสียสละเวลาแล้วก็กดติดตามจินตนาเพื่อดูตัวเลขแนวทางเลขเข้าเลขหลุด ก็คงไม่ว่ากันนะคะ พยายามจะหาสิ่งที่ดีๆให้คุณผู้ชมให้ได้ ให้แม่นๆนะคะ คุณผู้ชมเนาะไม่อยากให้ผิดหวังไม่อยากให้เสียตังค์อยากให้คุณผู้ชมทุกท่าน หมดหนี้หมดสิน เพราะตัวเลขดีๆ บางวันเป็นเลขที่เป็นมงคล เป็นเลขที่ดี เป็นเลขที่พาพี่น้องปังก็มีค่ะคุณผู้ชม ไม่ได้วันหนึ่งก็วันหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมก็ไม่ต้องท้อเหมือนกันค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอให้ถูกหวยลาวพัฒนาวันนี้เต็มๆเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้มีความสุขกาย สุขใจ ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงค่ะ ผู้ที่ไข้ป่วยอยู่ ที่ฟังคลิปนี้ก็ขอให้ดีขึ้นตามลำดับและขอให้หายไวๆค่ะ คนที่ขับรถก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัย และคนที่อยู่บ้านก็ขอให้ทำงานมีความสุขไป แล้วก็ฟังไป แล้วก็มีโชคมีลาภด้วยกันตลอดไปนะคะ คุณผู้ชมคะทุกๆท่านค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ตอนนี้ขอให้โชคดี ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ